ส่วนเรื่องนี้มองเป็นความหวังดีของผู้เป็นเมีย คือเห็นว่าผัวเนี่ยติดเหล้าอยากจะให้ผัวเนี่ยเลิกเหล้านะคะ ก็เลยคุยกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าเธอเอาลูกมะเขือบ้า เอาไปต้มนะ แล้วเธอให้ผัวเธอกินสิ ผัวเธอเนี่ยจะเบื่อเหล้าไปเลยนะ ปรากฏก็ทำอย่างที่เพื่อนบ้านแนะนำค่ะ ผัวก็ไม่กินเหล้าจริงๆพี่แป๊ะ
ครับ
แต่หลอนแทนค่ะ
นั่นไงเอ
หลอนแล้วมีอาการทางประสาทคุณผู้ชมหนักเลยก็ตามชื่อเลยค่ะมะเขือบ้า
อ มะเขือบ้าเออ
คนกินเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นบ้าเลยอะค่ะ ทางโรงพยาบาลมหาสารคามนี่นะ หลังจากได้รับผู้ป่วยที่ดื่มน้ำผลมะเขือบ้า ก็ต้องรักษาโดยการเร่งด่วนคุณผู้ชมนี่มะเขือบ้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
เออแล้วก็ไปเชื่อเนาะ
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
อืม
หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าลูกลำโพงกาสลักค่ะ คือด้วยความหวังดีของผู้เป็นเมีย อยากจะให้ผัวเนี่ยเลิกเหล้าเมียชื่อนางราตรีศรีพลลาอายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ ส่วนผัวที่กินน้ำมะเขือบ้าเข้าไปก็คือนายทองแดงศรีพลลาอายุ หกสิบเอ็ด ปี นี่นำส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นางลาตรีเนี่ยบอกว่า เอาหม้อไปให้ดูเลยค่ะเนี่ยค่ะ หลักฐานทุกอย่างเลยคือเอาหม้อใบเนี้ยนะ ไปต้มมะเขือบ้ามานะ จากคำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าถ้าเธออยากจะให้ผัวเธอเนี่ยเลิกเหล้าเนี่ยนะ เอามะเขือบ้าไปต้มให้กินเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะเบื่อเหล้าไปเลย แต่พอช่วงเช้าผัวกินปุ๊บโอ้โหเริ่มมีอาการสับสนมึนงงเอะอะโวยวายหลอนปากค้ำตัวแดงขึ้นมาเลยค่ะ ฟังหน่อยค่ะเสียงของภรรยาคนเจ็บ
อันนี้ก็จะไปปิดมาใหม่ติ้นแล้วมันอ่อน เดี๋ยวบ่ามาว่ามันกินแก่เหล้าได้เฮ็ดให้เบียเหล้าบัดนี้เราก็เลยอยากให้ผัวเศร้าเหล้าเราก็เลยเอาอันบักเขียบ้าไว้ต้มให้ผัวกิน กินแล้วก็ต้มหลายโพดพอหอดตอนบ่ายมาแล้วหมูบหมูบลงแล้ว นอกเลยเป็นแข็งเลยผู้เมียก็เลยหวังดีอยากให้ผัวเลิกเหล้า ก็เลยเอาบักเขียบ้ามาให้กินจ้ะ
ก็ด้วยความหวังดีนะคุณผู้ชมของเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ของคุณลาตรีด้วยนะคะ แต่ไม่ได้นะดีแล้วล่ะที่มันเป็นข่าวแบบนี้นะชาวบ้านฟังแล้วจะได้รู้ว่าลูกอะไรก็แล้วแต่หวังว่ามันเป็นสมุนไพรชื่อมะเขือมันคงจะเอามาต้มกินแล้วแก้โรคนั่นนี่ได้ไหมไม่ได้นะคะ ห้ามคิดเองเป็นอันขาดแล้วเกิดอันตรายขึ้นจริงๆค่ะ นักข่าวไปที่บ้านดอนไฮตำบลห้วยแอ่งอำเภอเมืองมหาสารคาม เพื่อนบ้านที่เอามะเขือบ้ามาให้นางลาตรีนั่นแหละนะก็บอกว่าบ้านฉันไม่ได้ปลูกต้นมะเขือบ้านะ ไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไง วันก่อนเห็นลูกชายเด็ดออกไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาไปทำอะไรแหมใครจะไปรู้เราว่ามะเขือบ้าเอาไปต้มแล้วมันจะอาการแบบนี้นะคะ ทีนี้มีคำเตือนจากคุณหมอค่ะ เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามนายแพทย์วัฒนะศรีวัฒนาบอกว่า เตือนเลยนะ มะเขือบ้าเนี่ยมันมีพิษร้ายนะคะ สามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบประสาทและหัวใจอย่างรุนแรง ห้ามรับประทานนะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เด็กไม่ให้สัตว์เลี้ยงอะไรเข้าใกล้ด้วยค่ะ ถ้าได้รับพิษรีบส่งพยาบาลทันที อาการพิษของมันก็คือ
อืม
ปากแห้ง คอแห้ง ม่านตาขยายสู้แสงไม่ได้
อืม
หัวใจเต้นเร็ว กระสับกระส่าย เกิดอาการประสาทหลอนตามชื่อเลยค่ะ มะเขือบ้ากินแล้วเป็นบ้าเป็นหลอนเลยนะ
ครับ
โชคดีตอนนี้อาการของผู้ป่วยดีขึ้นแล้วนะคะ ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมไอ้เจ้ามะเขือบ้าเนี่ยมันมีนะ
อา
คือเขาใช้ใบมาบด
อือฮึ
แล้วไปแก้ฝีแก้กากเกลื้อนโรคผิวหนังเนี่ยทำได้ ถ้าจะเลิกสุราเลิกเหล้าให้ไปใช้รางจืด
อือฮึ
หรือถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าสมุนไพรตัวไหนจะแก้โรคอะไรได้ ไปติดต่อที่สาธารณสุขประจำจังหวัดได้เลย
อย่างงั้นดีกว่า
ไปถามเลยว่าเนี่ยมีโรคนี้โรคนี้โรคนี้กินสมุนไพรตัวไหนดี
อืม ครับ
เขาจะแนะนำวิธีกินให้ด้วยและปริมาณที่ถูกต้อง
อืม
อย่าไปต้มเองกินเองแบบนี้นะคะ
อา ครับ อย่าไปเชื่อในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ